หลาย
TikToker มาหลายเลย
หลาย
TikToker มาหลายเลยค่ะ
หลาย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  มือละ100คลิปกับบ่ได้เหรียญ
เอาคือเห็ดผมเร็วแท้อะ
ขอเสียงคนสิรวยปีนี้นะจ้า
พี่บีผม มื่อนี้ งามแฮง
ข่อยว่าสำบายข่อยสบายโตกันนี้มีความสุขกว่านี้อยู่
สุดยอดเลยฝั่งเนี้ย
บ่ต้องเอาขึ้นบ่ต้องเอาขึ้นก็ได้ เอาซ้ำนี่กับพ่อ
พี่น้องผมมือสวดๆแน่
แอนออกก่อนแม่นบ่
8ปี 8ฤดูกาลศิลปินเก่าเฮาก็ยังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่ปีนี้มาหลายพระเอกใหม่นางเอกใหม่สลับสับเปลี่ยนรับใส่พี่น้อง
แมนค่ะ
อาจสิมวนหรือมวนบ่พ่อนั่นขึ้นอยู่กับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำมื้อนี้มาขอเป็นลูกไทบ้านไทบ้านในสวนของพี่ของน้อง
เมษากับยังขึ้นกับเย็น
สนับสนุนเบิงแย่งคงเส้นคงว่าคือเก่ามาย่ำใดก็อบอุ่นทุกเทือจังหวัดร้อยเอ็ดกับหมอลำใจเกินร้อย หลายคนเข้าใจว่าหมอลำใจเกินร้อยนี่เป็นจังหมอลำอยู่ร้อยเอ็ดนะฮะอันที่จริงแล้วหมอลำจากจังหวัดมหาสารคาม แต่ใส่นามว่าหมอลำใจเกินร้อยนะครับก็เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่านะครับขอพี่น้องมีความสุขหลายๆอนุโมทนาบุญกับพี่พลอยแม่ผู้กินผู้ท่านทำบุญ
ก่อนมีตา ไอ้หน้าบ่เป็น
อย่าลืมเอาสูตรไปส่งด้วยลูก
หนาห้าหนาเวทีน้ำกัน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินบ่บกจกบ่ลงค้าขาย
บ่ได้แค่จมูกเด้แต่ว่ามันก็บวม
สูตรเหลืองสูตรนี้ลูก
ร่ำรวยจับหยังใบ
มันไปเอ็กซเรย์ที่แรก
สูตรเหลืองสูตรนี้ใส่ย่ำ
หยังให้เป็นเงินเป็น
ไซนัส
ใดก็งาม
ทองเว้าอันใดก็
ขึ้นมาบอล
สูตรแดนเซอร์
ให้เป็นเงินเป็นทองขอ
เมื่อวานนี่มัน
สีเหลืองไม่ขึ้น
ให้มีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าทุกคนเด้อสาธุ
สีที่ใส่ไม่ขึ้นคือสีน้ำเงินกับสี ชมพูก็ใส่
ใส่ขอเสียงคนสิถือเลขวันที่17เนจ้า
ชมพูก็สวยรอบนี้
ได้ตัวใดก่อน
แต่ว่ามันก็
ห้วยบัตรคอยคือได้08
ว่ามัน
08
08 กับผลงานนั้น